สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกครับพี่น้อง โอ้เลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้วจ้า มาหาเก็บผักครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาเก็บผักบุ้งครับ ครับกับบ่าวดวงผู้ไทยคนโคราชคือเก่าครับ ทักยัง <laughs> อยู่
มาบ่
เอา เก็บผักบุ้งไปใส่ต้มมาม่าครับ โอ้คนรอแค่เลยแล้ววะ
มันบ่ค่อยงามแล้วว่ะ
เนาะ
มันต้องมาตัดถิ่ม
เบิ่ง ผักบุ้งครับ
ตัดให้มันโปร่งไหมอ่ะ
หา ผมบวบจังหน่อย เจียวห่อนกินกันนะ โอ้เกือบยางลงน้ำ
โอ้ยยอดแห้งๆจ่อยๆ
ยอดเจยๆครับ บ่งามกับบ่งามครับ ใบงามอยู่แต่ว่าไม่มียอด หาเลือกเอาครับ โอ้รถ รับส่งเฮา เบานครพนมครับโชเฟอร์ โอ้ยได้กินบ่น้อปาดแม่งกันห่านี่ เอาโลด เอาขี้ตีนอันบ่าวโคราชนั่นละ กินผักกินหญ้านะครับ มันจะสีนแต่เนื้อหลายขี้บ่ออก โอ้ เดือนแจ้งแล้วครับ ใกล้ออกพรรษาแล้วตัวนี้ มีส่ำนี้บ่ไอ้ดวง
อะไร
ผักบุ้ง
เออ
มีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องไปกลับบ้าน
มันบ่ค่อยงามอยู่เนาะ
ว่างๆมาตัดออกไงเด้อเจ้าเนี่ย
มันต้องมาตัดถิ่มตรงไหน
มันฟางม่วงครับ เมียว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  เมีย อ้าว เมื่อน้ำอยู่วะ ขึ้นรถขึ้นรถ มาขึ้นรถมา มา
อ้วนไว้เลยนี่
อ่ากลับบ้านนะครับพี่น้อง เลิกงานแล้ว คอกมาครับข้างหลังกันคอกมา มันมาวะ ครับผู้บ่าวครับผู้บ่าว อะไรนะ สองนิ้วครับสองนิ้ว เอาครับพี่น้องเจอกันที่บ้านครับ
เออผมว่า